เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ top speed ให้ดูนะครับ ว่าเดิมๆจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ก่อนที่ผมจะสั่งของเพื่อมา modify นะครับผมก็ประมาณนี้ มา แล้ว มาแล้ว
กราบขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนช่องมาตลอดนะครับทำให้ช่องยังอยู่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้พวกผมเนี่ยมีรายได้กันในช่วงโควิดนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทาง @iwin ด้วยนะกันนะครับผมที่สนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับในช่องนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถแอดไปได้ที่ @iwin นะครับผมไว้เจอกันในเกมครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา test นะครับเจ้า Yamaha นะครับ EXCITER นะครับ150นะครับผมเป็นตัว VVA ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมของปี ผมจำปีไม่ได้เลยครับแต่รถคันนี้ก็อยู่กับเรามาเกือบ1ปีแล้วนะครับผมแต่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนดูดิฝุ่นเขอะเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมา ลองทดสอบดูนะครับมีท่อใบหนึ่งเนาะแต่ว่ารถก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับแม็กเดิมยางเดิมนะครับทุกอย่าง standard หมดแต่มีท่อแค่ใบเดียวนะครับท่อนี้ก็อาจจะโล่งๆหน่อยเพราะว่ารถมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำ modify มานะครับผมก็สเตอร์ก็เป็นสเตอร์เดิมๆนะครับนี่เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับก็เบาะเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนท่อนะครับนอกนั้นก็เดิมหมดนะครับเดิมหมดแล้วก็ถอดท้ายนี้ออกนะครับเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ top speed ให้ดูนะครับว่าเดิมๆจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ก่อนที่ผมจะสั่งของเพื่อมา modify นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวขี่เบาๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ก็มันจะเหมือนแบบ <laughs> ตอนนี้นะในความรู้สึกของผมก็คือมันจะแบบว่า ดูโล่งๆไปนิดนึงมันคือมันไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่แต่ถามว่าเดิมๆมันวิ่งดีไหมในส่วนตัวผมคือโอเคนะครับคือโอเคแต่ว่าถามว่าแรงไหมมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ modify นั่นเองนะครับเพราะว่า <laughs> ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยขับแต่รถที่ modify มาเนาะรถเดิมๆก็ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่มันก็เลยรู้สึกว่า มันเลยรู้สึกว่ามันไม่พอมือแต่เดี๋ยวเรามาลองดูหลังจากที่ผมห่างหายไปประมาณปี ถึงเกือบ2ปีเนี่ยมาขับดูอีกทีดูว่ารถมันจะเป็นยังไงนะครับจะวิ่งแบบไหนแล้วมันจะพอมือผมไหมนะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา test top speed ให้ดูนะครับกับYZF นะครับ เอ้ย กับ Yamaha นะครับ EXCITER นะครับผม YZF <laughs> นึกว่าขับวิบากอยู่ <laughs> โทษทีบางทีก็ลืมนะผมไม่ได้พูดนานขออภัยจริงๆนะครับน้องๆ <laughs> ผมตลกตัวเองว่ะเพราะคือคนมันไม่ได้พูดนานนะครับต้องเข้าใจนะตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูแล้วกันเนาะเอาง่ายๆนะครับว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงนะครับกับการใช้งานแบบว่า top speed ดูนะครับกับเดิมๆมีท่อใบหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอดูลาดราวก่อนนะครับว่าเส้นนี้มันพอจะทำ top speed ได้หรือเปล่า นะครับกลัวเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ออกบ้านนานจะขี่แรงๆก็กลัวนะครับกลัวเหมือนกันนะครับผม คือมันยังแบบคือเราไม่คุ้นชินเนาะกับรถที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้ทำ top speed อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราไม่ได้ขี่แบบแรงๆมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โหแต่รถเยอะนะก็ ไม่น่าไหวนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนว่าข้างหน้าทำไมถึงรถเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ารถเยอะจริงๆก็อาจจะ ไม่ได้ test อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับโหไอ้เหี้ย มา แล้ว มาแล้ว122 123 124 125 129 128 128 129นะครับโอ้ โห ถือว่าได้นะน้ำหนักผมนี่92เลยนะครับคนดูน้ำหนัก92นะครับ128 129นะครับ โอ้โห ถือว่าแรง แต่โดนเวฟแตกว่ะ โดนเวฟแตกโดนเวฟประวานลูก56ของพี่บิลลี่ที่พี่บิลลี่ทำแดก ไอ้แม่งแซงไปเศร้าเลยโอ้ยแต่ถือว่า โหเดิมๆมา128นะครับหน้าใหม่นะอันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนจำไว้นะก่อนที่ผมจะ modify ไม่รู้แหละว่าจะใส่อะไรไปบ้าง <laughs> แต่อันนี้คือได้128นะครับก็ถือว่าโหถือว่าเอาเรื่องแล้วนะครับเอาเรื่องแล้วนะครับผมโอ้โหใจหายเลยไม่ได้ขี่นานนะทุกคนคือโอ้โหแม่งปวดคอสัตว์เลย <laughs> ปวดคอมากๆนะครับน้องๆปวดแบบปวดจัดเลยนะครับโหปวดคอจัดอะ128 128 129ไอ้วินมันได้128 129ก็ถือว่าเยอะนะเมื่อก่อนได้เท่าไหร่วะโอ้โห อุ้ยทำไมมันขึ้นมา128 129วะอ๋อ งงเหมือนกันนะนี่เมื่อก่อนที่ไปหมอบกับพี่บินมันขึ้น127ใช่ไหมโอ้นี่ขึ้น128 129อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ อาจจะนะก็เดี๋ยวต้องอันนี้คือเดิมๆเนาะบอกกันว่าเดิมๆได้ประมาณ128นะครับดีท้วนๆก็คือ128ยืนแน่นอนแต่129เนี่ยคือ ได้ลมนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงน้องปลายแซงไปมันก็เลยแบบดูดขึ้นมา129นิดนึงใช่129แล้ว128 129อยู่ประมาณนี้ตีกันอยู่ประมาณนี้แต่สเตอร์นี้มันตัดอยู่ที่130กว่าใช่ไหม132 33 32 33เนาะประมาณนั้นนะเคยจับไอ้นนท์อยู่ไอ้นนท์ตัดไอ้นนท์นะขับตัดคันนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะ test อีกสัก run เหรอพอแล้วมั้งพอแล้วแหละเดี๋ยวไปลองฟินดีกว่านะครับเดี๋ยวลองฟินดูโอเคประมาณนี้ก็อันนี้คือรถเดิมๆนะยางใหญ่ๆแบบบักเอกเลยนะครับทุกคนในน้ำหนักคนขี่92นะครับเกือบ93โลนะครับท่อไอ้ยางใหญ่ๆเลยโอ้แต่ท่อมันโล่งเนาะท่อมันโล่งไปถ้าท่อบีบเล็กกว่านี้อีกนิดนึงอาจจะวิ่งดีกว่านี้อาจจะวิ่งดีกว่านี้แต่ว่าอันเนี้ยเราทำมาเผื่อเราขยายแบบกำลังอัดมันเพิ่มขึ้นให้มันรองรับไม่ก็อาจจะแบบว่าจุกจิกเล็กน้อยอาจจะไม่ up size ลูกอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นแต่ว่าสั่งของมาแล้วก็ต้องรอลุ้นกันว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่แต่อันนี้ให้คนดูเขาดูเฉยๆว่าเดิมๆเนี่ยมันวิ่งอยู่ประมาณ128ในน้ำหนักคน92 93โลก็ถือว่าโหคนดู <laughs> วิ่งแล้วและอย่าลืมนะครับรถมัน <laughs> ไม่ได้ modify มันสามารถแช่ได้เป็นร้อยๆโล200โลนะแช่นะใช้คำว่าแช่ก็คือบุดหมดปอกนะ <laughs> รถมันอดมากนะครับรถยามาฮ่าก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกสำหรับสาย touring เนาะไม่จำเป็นต้องหมอบนะพี่บอกตรงๆว่าน้องๆไม่จำเป็นต้องเอาไปหมอบต้องเอามาแต่งซิ่งไม่จำเป็นนะก็คือสายขี่ touring ก็คือล็อกได้เลยล็อกคันเร่งได้เลยถ้านั่งขี่ก็น่าจะอยู่124 125มีแน่นอนนะครับก็คือรถโอ้เอาเรื่องอ่ะก็ถือว่าดันโลได้แบบสบายๆขี่ออกทริปขี่ออกอะไรได้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อมาปุ๊บเราจะต้องแต่งแรงแต่งแว้นอย่างเดียวแต่งขี่แบบโหดๆอย่างเดียวไม่จำเป็นนะครับแต่อันนี้คือมันเป็นความชอบของส่วนบุคคลเนาะแล้วก็พ่อแม่ที่กำลังให้ลูกๆดูคลิปผมอยู่ก็เตือนๆด้วยนะครับว่าแบบนี้ก็คือมันไม่ดีเนาะแต่อันนี้ก็คือเราแบบชอบส่วนตัวนะส่วนตัวแบบสายซิ่งมาส่วนตัวนะครับก็น้องๆอย่าไปทำตามนะครับการหมอบหลังถนนเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับผมนะ
อย่าไปทำตามเหมือนไอ้นี่
อย่าไปทำตามเหมือนไอ้นี่คนเดียวเลยไอ้นี่คนเดียวเลยกูไม่เกี่ยว <laughs> เมื่อกี้กูไม่ได้หมอบไงเมื่อกี้กูกดล็อกกล้องลงเฉยๆมันเป็นมุมกล้องใช่ นั่งขี่นั่นแหละแต่กดมุมใช่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกับ EXCITER นะครับ GP นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมโคตรสวยใครที่สนใจก็ลองไปจัดที่ศูนย์ยามาฮ่าทั่วประเทศไทยได้นะครับผมเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบาย
อันนี้จะเป็นสภาพของ EXCITER นะครับยางบักเอกนะครับดูมือผมนะครับ ยางใหญ่มากนะครับผมคันนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ดีกว่าฟินหน่อยก็คือมีเปลี่ยนเบาะให้มันเตี้ยลง2เปลี่ยนท่อนะครับแล้วก็ ถอดกระจกนะครับผมเรียบร้อยแล้วคันนี้นะ นี่นะครับล้อใหญ่ๆเลยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวรอทำการ modify เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีใส่อะไหล่จุกจิกเล็กน้อยเข้าไปในเครื่องนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยว
ท่อต้องดูก่อนว่า ในอะไรที่เราใส่ไปในเครื่องเนี่ยท่อใบนี้มันจะโล่งไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เปลี่ยนท่อแล้วนะครับ เพราะว่าท่อใบนี้ผมว่ามันเสียงเพราะดีนะครับมันอาจจะดังแต่ว่ามันเสียงเพราะนะครับ <laughs> มันเสียงเพราะมากนะครับแล้วก็เป็นความฝันผมด้วยแหละผมอยากใส่ท่อแบบนี้นะครับแบบอยากสักครั้งนึงเนาะแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนดูเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องมี modify ข้างนอกด้วยนะครับผมแต่งข้างนอกจุกจิกเล็กน้อยนะครับผมก็จะมีพวกล้อพวกอาร์มพวกอะไรพวกนี้นะครับโชไอโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็รออะไหล่เหมือนกันน่าจะนานนิดนึงนะรอก่อนนะครับผมเพราะว่าอะไหล่อยู่ต่างประเทศหมดเลยนะครับคันนี้ก็รอก่อนแล้วกันเนาะคันนี้ Exciter ก็เป็นที่น่าพอใจเช่นเดียวกันผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ารถเดิมๆเนี่ยมันจะวิ่งขนาดนั้นเพราะว่าดูจากยางแล้ว ไม่น่าจะวิ่งได้นะครับผมก็คือมันใหญ่มากนะครับน้องๆแต่พอเราไปวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยหู ต่อเกียร์1 2 3 4 5รับทุกเกียร์ผมถือว่าโรงงานเจ๋วมากๆนะครับในการคำนวณนะครับกับน้ำหนักผมขนาดนี้นะครับวิ่งขนาดนี้ถือว่าโอ้โหภูมิใจแล้วครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ รถมันวิ่งขนาดนี้นะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ100 125เต็มที่นะเอาแบบหมอเต็มที่แล้วน่าจะประมาณ125นะครับ127ไม่เกินนี้วันนี้ขึ้นมา128 129ถือว่าโอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันเริ่ม run-in ลงตัวแล้วหรือเปล่านะบินเนาะเพราะมันExciter เนี่ยเป็นรถมือหนึ่งรถใหม่เลยนะครับก็อาจจะยัง run-in ได้ไม่เต็มที่นะบินนะโอเคก็เดี๋ยวไว้ค่อยแต่งอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยทุกคนหลังจากที่เราจะรอฟินกับ Exciter ใช่ไหมครับผมก็จะมีรถคันหนึ่งที่จะเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูก็คือคันนี้ ฝากติดตามได้เลยครับ53น้องแดงโซดานะครับผมนี่คันนี้เลย นี่สภาพนี้เลย กับน้ำหนัก 92 โลบวกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ารถมันจะวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวต้องไล่เก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆกับการที่จะให้เข้าน้ำหนัก
ใช่
ของกูเนาะโอเคไว้ติดตามชมครับผม
ใช่